มีหลายๆคนเคยถามว่า safe zone เนี่ยมันคืออะไรกัน พื้นที่ที่เราสามารถอยู่ได้โดยปราศจากสายตาของคนข้างนอก เราพร้อมที่จะเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ส่วนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วมันอยู่ในสภาวะที่เราสบายสบาย
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟ รัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ มีหลายๆคนเคยถามว่า safe zone เนี่ยมันคืออะไรกัน และเราจะสามารถสร้าง safe zone เป็นของตัวเองได้ยังไงบ้าง ไอ้คำว่า safe zone เนี่ยจริงๆแล้วมันคือพื้นที่ปลอดภัย พื้นที่ปลอดภัยจากการที่เราไม่ถูกตัดสินพื้นที่ที่เราสามารถอยู่ได้โดยปราศจากสายตาของคนข้างนอก มองมาที่เราแล้วเราไม่จำเป็นต้องว่าเขาคิดยังไงกับเรานะ เขากำลังรู้สึกยังไงนะ มากไปกว่านั้นเลยคำว่า safe zone เนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นพื้นที่ที่มันปราศจากการที่เราเนี่ยตำหนิตัวเอง การที่เราต่อว่าตัวเอง เราพร้อมที่จะเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถมีพื้นที่ว่างๆ หรือมีส่วนที่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วมันอยู่ในสภาวะที่เราสบายๆ รู้สึกผ่อนคลายกับมัน มองเห็นตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ผิดได้ ล้มได้ อ่อนแอได้ รวมไปถึงการที่เราเนี่ยสามารถแพ้ก็ได้ โดยที่ตัวเราเองไม่ได้รู้สึกว่ามันคือความหนัก safe zone มันคือส่วนที่เรารู้สึกว่าเรายอมรับได้ในทุกๆอย่างที่มันเป็นเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในพื้นที่ไหนหรืออยู่กับใครหรืออยู่กับอะไรแล้วเรารู้สึก ว่าตัวเราเองรู้สึกเบาสบายจังเลย แล้วเราสามารถยอมรับและเป็นตัวเองได้อย่างที่เราเป็น นั่นก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เรามี safe zone เป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่า safe zone เนี่ยมันทำให้เราเกิดเป็นความคุ้นเคย แล้วเวลาที่เราคุ้นเคยกับอะไรมากๆเนี่ยเราก็จะระวังแล้วเราก็จะไม่กล้าที่จะออกไปจากจุดนั้น เวลาที่เราถอยห่างออกมาจากจุดที่เราเรียกว่า safe zone เราก็จะเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงทางจิตใจ เริ่มรู้สึกอ่อนไหวได้ง่าย กล้ากลัวกลัวในการที่จะไปเผชิญอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกไม่คุ้นเคยมัน แล้วเวลาที่เราพูดถึง safe zone เนี่ย มันมักจะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างตัวบุคคลกับบุคคล หรือเป็นตัวบุคคลกับสถานที่บางอย่าง รวมไปถึงตัวบุคคลกับสถานการณ์บางอย่างที่มันเข้ามาเชื่อมโยงกัน โดยพื้นที่ที่เราเรียกว่า safe zone เนี่ย เรามักจะพูดถึงตัวเราเนาะกับสภาพแวดล้อมภายนอกมากกว่าการที่เราจะพูดถึงตัวบุคคลซะทีเดียวอะไรเงี้ย วันนี้อิฟขออนุญาตแบ่งกลุ่มของการที่เราจะมี safe zone หรือมีพื้นที่ปลอดภัยเป็นของตัวเอง 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันตามลักษณะนิสัยของแต่ละคน ในแบบแรกเลยเนี่ย คือคนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมี safe zone เป็นของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็จะมีบาง moment หรือบางช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่มย่าม ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองก็ไม่ได้ซีเรียสที่จะมีใครเข้ามาแตะ หรือจะมีใครเข้ามาถามอะไรที่เป็นเรื่องราวส่วนตัวของตัวเขาเอง คนเหล่านี้ก็มักจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ เวลาที่ถูกลุกล้ำในแบบ safe zone ของตัวเขาเอง อย่างที่สองเลย ลักษณะของคนที่สองเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ แต่เขาก็มีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของเขานะ เขาก็ชอบมี moment อะไรที่เขารู้สึกสบายๆ แล้วก็ปลอดภัยของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเปิดเผย แล้วเขาก็อยากจะให้ใครหลายๆคนเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเขาได้เหมือนกัน ซึ่งมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย เขาไม่อยากให้ใครเห็นมุมนี้ของเขา หรือเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้ใครก้าวเข้ามารู้เรื่องราวเหล่านี้ของเขาที่เขามองว่ามันเป็น safe zone ของเขา หรือเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขา คนกลุ่มที่3เลย เป็นคนกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัว แล้วก็มีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองสูง ก็จะสังเกตได้ว่าคนเหล่านี้ก็มักจะอยากมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองมากหน่อย อยากจะมีช่วงเวลาที่เป็นแบบช่วงเวลาของตัวเองค่อนข้างมากหน่อย แต่เกือบจะทั้งหมดในพื้นที่ที่เรียกว่า safe zone ของเขาเนี่ย เขาจะไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยว หรือไม่อยากให้ใครเข้ามาข้องเกี่ยวกับตัวเขาเลย ไม่อยากให้ใครมายุ่งยากวุ่นวายกับชีวิตของเขาเลย สำหรับ safe zone แล้วเนี่ย ถ้ามองกันลึกๆ มันจะมีเส้นบางๆกั้นเอาไว้อยู่ว่ามันอาจจะหมายถึงตัวเรากับบุคคลอื่นๆ หรือสถานที่อื่นๆ มันแตกต่างกันออกไปเนาะ ซึ่งระดับของวง safe zone ของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปตามลักษณะบุคลิกแล้วก็นิสัยของแต่ละคนด้วยเช่นเดียวกัน มากไปกว่านั้นเลยเนี่ย เวลาที่เราจะอนุญาตให้ใครเข้ามาใน safe zone ของเรา หรือเราจะรู้สึกว่าอยู่กับใครแล้วคนเนี้ยเป็น safe zone ของเราได้เนี่ย มันก็มักจะขึ้นอยู่กับลำดับของความรักที่เรามีต่อกัน รวมไปถึงความสำคัญที่เรามีให้กันและกันด้วย ยิ่งสนิทกันมากก็จะยิ่งเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเราได้มากขึ้น หรือยิ่งคุ้นเคยกันมากๆ เราก็จะรู้สึกว่าคนนี้เป็น safe zone หรือเป็นพื้นที่ของเราเนี่ยได้มากขึ้นด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ safe zone มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่ปลอดภัยอย่างเดียว แต่มันหมายถึงเรื่องของความรักแล้วก็ความไว้วางใจกับใครสักคนหนึ่งด้วยเช่นกัน แล้วก็ มีคุณผู้ฟังหลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าในวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะสร้าง safe zone เป็นของตัวเองบ้างแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างในวันที่เราอ่อนแอหรือเรารู้สึกอ่อนล้ากับมันมากๆมันอาจจะต้องเริ่มต้นจากการที่ตัวเราเองเนี่ยต้องยอมรับความรู้สึกของตัวเองก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราต้องค่อนข้างระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองมากๆว่า มันเกิดอารมณ์ดิ่งขนาดนั้นได้จากอะไรบ้างในวันที่เรารู้สึกว่า เราอยากสร้าง safe zone เป็นของตัวเองมันอาจจะเป็นการที่ตัวเราเองอาจจะอยากมีเกราะป้องกันในความรู้สึกของตัวเราหรือเปล่าเพื่อให้ตัวเราเองกลับมารู้สึกมั่นคงและปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง ลองทำความเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะก่อนที่เราจะเลือกหา safe zone เป็นของตัวเองถ้าเราเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะทำให้ตัวเราเองค่อยๆเห็นก็ได้ว่าเราจะ สร้างพื้นที่ไหนที่มันเป็น safe zone ให้กับตัวเองได้บ้างหรือแม้กระทั่งการทำอะไรหรืออยู่ตรงไหนแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น safe zone ของตัวเราเองได้บ้างการที่จะ ระวังในเรื่องของความคิดและอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเปราะบางเนาะถ้าเรารู้สึกว่าวันหนึ่งที่เรารู้สึกไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์มากๆเราอาจจะต้องมีใครสักคนหนึ่งคอยพูดคุยคอยรับฟัง เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถมองเห็นมุมมองที่มันแตกต่างได้ แต่มันก็ยากเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นผู้รับฟังหรือใครที่เขาจะคอยทำให้เราเห็นมุมมองที่มันแตกต่างกันออกไปตรงนั้นได้เพราะการที่ตัวเราเองคิดอยู่คนเดียวมองเห็นอยู่คนเดียวมันเหมือนกับตัวเราเองเนี่ยใส่เลนส์แว่นแค่อันเดียวแต่ในขณะเดียวกันอย่าลืมนะคะว่าแว่นตาที่มีขายกันอยู่ตามท้องตลาดมีหลากหลายมากๆเลยคล้ายๆกับมุมมองความคิดของพวกเรานี่แหละค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการคุยกับใครหรือคุยกับคนอื่นๆเนี่ยเราก็จะเห็นมุมมองอะไรที่มันเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้มันอาจจะไม่ได้รู้สึกขนาดนี้ก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าเรา เข้าถึงอารมณ์และความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวเองแล้วเราเห็นแล้วว่ามันมีมุมมองที่มันแตกต่างมากขึ้นเนี่ยบางทีตัวเราเองอาจจะกลับมารู้สึกมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยทางความรู้สึกแล้วเราอาจจะไม่ได้เรียกร้องหา safe zone เป็นของตัวเองก็ได้จริงๆแล้วในชีวิตอีฟเองก็มีไม่กี่คนเหมือนกันที่อีฟมองว่าเป็น safe zone ของอีฟรวมไปถึงก็จะไม่ได้มีสถานที่หรือสิ่งแวดล้อมอะไรที่อีฟมองว่ามันเป็น safe zone คือเวลาที่เรามองว่าอะไรมันจะเป็น safe zone ให้เราได้บ้างอยากจะให้มองว่า ในวันที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเรารู้สึกว่าเราทุกข์ใจมากๆกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆแล้วเราอยากจะพักพิงมันจังเลยเราอยากจะปล่อยลงจังเลยแล้วรู้สึกว่าอยากตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวได้จังเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเราเองเนี่ยแหละที่จะสามารถตอบได้ว่าตรงไหนที่เราจะกลับมารู้สึกสบายๆและรู้สึกปลอดภัยมั่นคงทางความรู้สึกของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งคนที่เขาจะเข้ามาเป็น safe zone ของเรา มันอาจจะเป็นคนที่เขาเนี่ยอยู่กับเราในวันที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เราไม่มีแรงแล้วเราท้อมากๆเรามองไม่เห็นมุมมองอื่นๆแล้ว แล้วเขาเข้ามาทำให้เราสามารถมองเห็นอะไรที่มันแตกต่างจากความคิดของเรามากไปกว่านั้นเลยเนี่ย เขาอาจจะช่วยทำให้เราเนี่ยกล้าพูดด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยเหนื่อยนะ คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองก็ได้ค่ะว่าวันหนึ่งที่เรารู้สึกแบบอ่อนไหวมากๆรู้สึกเหนื่อยมากๆแล้วเราต้องการ safe zone เนี่ยบางทีเรามองหาใครไม่เจอเลยแต่ถ้าใครคนหนึ่งที่เรามองไปแล้วแล้วเราสามารถเดินเข้าไปหาเขาแล้วเราบอกเขาได้ด้วยตัวเราเองว่าแบบเราเหนื่อยจังเลยวันนี้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่ไหวแล้ว ยิบว่าคนนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็น safe zone หนึ่งของเราก็ได้ที่เรารู้สึกปลอดภัยในการที่จะพูดคำนี้กับเขาออกไป ซึ่ง ในความรู้สึกมันอาจจะบอกไม่ได้แบบชัดเจนมากๆว่าเพราะอะไรต้องคนนี้เพราะอะไรต้องเป็นเพื่อนคนนี้เพราะอะไรต้องเป็นพี่คนนี้ที่จะเป็น safe zone ของเราได้ เพราะอะไรจะต้องเป็นห้องนี้เพราะอะไรจะต้องเป็นเก้าอี้ตัวนี้ที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจได้ แต่เราแค่เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วก็ลองมองตามว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วมันกลับมาปลอดภัยแล้วก็รู้สึกสบายใจได้มากยิ่งขึ้น ถ้าเรามองกลับกัน เวลาที่เรามีเพื่อนเราจะมีเพื่อนที่หลากหลายกลุ่มมากๆเนาะ เพื่อนทั่วๆไปเราอาจจะวางเขาไว้ในวงนอกๆก็ได้ที่ ก็เป็นเพื่อนนะแต่ว่าจะมีใครล่ะจะมีสักกี่คนที่เขาจะสามารถเข้ามาอยู่ในวงของคำว่า safe zone ของเราได้ แต่ในเรื่องราวที่ยกตัวอย่างมาให้ฟังเนี่ยอีฟเชื่อว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่คลับคล้ายคลับคลาว่าตัวเราเองก็อาจจะเคยเป็นแบบนั้นมาก่อนเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดในการที่เราจะสร้าง safe zone เป็นของตัวเองคือการที่เรากลับมาอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเราเองแล้วเราก็กลับมามองว่าตรงไหนที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกสบายใจตรงไหนที่เราคุยด้วยแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วเราสามารถพูดได้เต็มปากว่าเราเนี่ยเหนื่อยอ่อนล้าแล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มปลอดภัยเวลาที่เราอยู่กับเขาจังเลยอีมองว่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถมองเห็นแล้วล่ะค่ะว่าอะไรคือ safe zone ของตัวเราเองได้เพราะบางทีตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยเรื่องนี้มันไม่ตลกแต่เวลาที่เราไปคุยกับใครหรือเรารู้สึกว่าเราอยู่กับใครอยู่กับอะไรแล้วเรารู้สึกว่า มันดีจังเลยมันรู้สึกแบบเหมือนฮีลตัวเองได้จังเลยนั่นก็อาจจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่หนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android